มันจะตายก่อนไม่ได้เพราะผมซ้ำไปด้วยหน่อยหนึ่งไงเมื่อกี้ หยุดเบรกไม่ทัน
กูได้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 
อ่าเดาเดาเดาอ่าเดาเดาเดา เออเดา
อืมอืมอืม
Lık,
อืม
Yardım et.
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
Yarabbim gözleri
อืมเรียบร้อยเสียชีวิต
เฮ้ยผู้หญิง เฮ้ยผู้หญิง
ใช่เหรอ
เปิดเปิดลำโพงทั้งหมดเมื่อกี้ผู้หญิง เอาที่ผายแล้ว
โอ้เกณฑ์มึงมึงเกณฑ์มึงโหดร้าย
ผู้หญิง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ผัวมันมาผัวมันมาผัวมันมา
มันมา
ผัวมันมาผัวมันมาแถวนั้นแถวนั้นแถวนั้น
Marked a location.
อุ้ยเอาร่วง
ฟอร์ซ่าวะ
ผัวมาผัวมา
เอาเอาหัวลงรอบสองไม่ขึ้นละ
ผัวมาผัวมา
แถวบ้านเล็กนะเมื่อกี้
บัฟแป๊บนึง
เนี่ยเมื่อกี้
Marked a location.
วงแดงดิประเด็น ปิดไปจน
วง จะเอาไหมหรือว่าไม่เอา
ไม่เห็นจุดมันนี่แหละประเด็น
ไปแล้วมั้ง โอ้โหรถ มันจะปลดรถสักหน่อย
ผัวมาผัวมา ผัวไปไหนละ
ไม่รู้
เอากูแล้วกูแล้วไอ้มอเตอร์ไซค์ล้มไม่ไหวแล้ว
พี่มึงเห็นแล้วนะเห็นดาวแล้วแหละ
ไอ้ขาขาขา
เฮ้ยเหี้ยวงแรงระดับที่นี่สามร้อยเมตรไปแรงได้เหี้ย
เก็บปืนวิ่งกัน
มิ้นดูอะไร
นี่ไงตัวนี้ปะ
โอ้ย
เจอละ
Watch out!
โอ้ยวิ่งละแม่งเอ้ยกะลีเป่าหัวเลย เห็นตัวหนึ่งอะ ชุดขาว
ไม่มาล้างเคสให้เมียมันเหรอวะ
มันมันหลบฝั่งตรงข้ามอยู่อะ
ไม่มีไอ้ดอกนี่ นี่คือวงบีบอีกแล้วเพื่อน รันนักเกมไอเกมที่เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้โคตรใกล้กับหลังคา
เก้าวินะ
จริงๆกันวะ
เข้าวงดีกว่าไหม
กำลังเงียบช่องอยู่
จำได้ว่าวิ่งไปทางซ้ายตัวหนึ่งอะตัวที่ผมเห็นเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงบ้านนี่เลยเมื่อกี้
นี่ไงเจอละ
ก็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 
เจ็บเจ็บเจ็บ พี่กายข้างหน้า
โอ้โห เจ็บก็เฮียแล้ว
ไม่ผมยิงเจ็บไปเม็ดหนึ่งไง ยิงโดนในเม็ดหนึ่ง
คือคือกูยังไม่เจ็บเลยวะ
เจ็บ เจ็บ
จะได้กูเจ็บวง
ทันทันแหละ
วงแรงนี่เจ้าเพื่อนจ๋า
ต่อไปแรงละใช่ ไอ้ผัวมันนะตัวเนี้ย
ทันเปล่าวะ
ทันทันทัน
ทันทันทัน
โอ้ยไม่เอาละไม่เก็บละไปดีกว่า
เรียบร้อยปักปักปัก
เอือกเอือก โอเคไม่แรงมากเท่าไหร่ทันอยู่ ขอแค่ด้านหน้าไม่มีตัวแค่นั้น หินก้อนนั้นคือ เป้าหมาย อุ้ยหืม เกือบ
เฮือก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  เฮือก
<laughs>
เฮือก
ยี่สิบวิ
อุ้ยค่ะ
โอ้แม่งหน้าจอดับ drop แสงอะ drop อะไรตอนนี้วะเนี่ย
ออโต้เลย
ใช่มันชอบ drop แสง iPhone
ไม่ไปปิดอ่ะ
ไม่รู้ปิดตรงไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นวิ่งอยู่ฝั่งนี้ตัวนึง
อ้าว
Watch out!
เฮ้ยเขานี่มีเขานี่มี นี่นี่นั่นนั่น
Marked a location.
ไม่มีอะไรข้อหัวเราสองสามตัวเลยเฮีย เฮ้ยมันจะดึงเพื่อนมัน ดึงเหรอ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  ช่วยกูทำหน่อยดิ
Marked a location.
ตายหมด
โอ้ไว้ช่วยซ้ำแม่งฆ่าเลยเว้ย
เนี่ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Watch out!
โอ้วิ่งกลับไปวิ่งวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
Watch out!
นี่เป็นไงยิงกูเหรอครับ
ตรงนี้ตัวนะ
Watch out!
วงบีบวะเล่นตรงไหนดีวะ
เออ อุ้ยเลือด
มุมขวาน่าจะได้เปรียบกว่าปะ เพราะซ้ายข้างหลังเข้าไง
เดี๋ยวระวังหลังฮะ พี่กายไปเล่นนู้นคนเดียวแล้วนะ
กายมันไปตรงนั้นมันจะโดนหลังไอ้เหี้ย
หลังมารู้วิ่งยังนะเดี๋ยวบัฟกัน
ที่ขวามือกูก็เงียบแล้ว
ทางนี้ไม่วิ่งอ่ะ ไม่กี่ตัวไม่รู้ไม่รู้มันมายัง โบ๊ะ
เอาหลายตัวเหรอ
ตั้งแล้ว
แกหมด
แตกเลย
เจ๋ว
สองตัว
ข้ามถนนแล้วข้ามถนนแล้วอะไร
เฮ้ยเห็นอะไรแล้วหน้าหน้ากูหน้ากูหน้ากูชุดเดียวสองตัว
เจอแล้ว อยู่ในสูตรตัวหนึ่ง ตรงนี้
Marked a location.
เอ่อวิ่งซ้ายกับถนนตัวหนึ่ง
แล้วก็ตรงไม้ตรงตรงไม้ตรงไม้หักตัวหนึ่ง
น็อก
โอ้ยลูกเกี้ยงมา
เฮ้ย
นี่อยู่ไหนวะ
ดูน็อกสอง เหลือเหลือเหลือตัวตัวตัวนี้เนี่ยตัวอะไรวะ
เกี้ยงสูตรปะตรงเนี้ย
ใช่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 น่าจะวิ่งขึ้นเขาขวาไป ไม่ก็เขาใหญ่
ไม่ขึ้นปะ
แป๊บนึงโคตร
ไม้หักไม้หัก ไม้ไม้หักตัวท้ายตัวท้าย
โอ้โหลูกหมดไอ้เหี้ย บ้าๆกูปรับทีละนัดไอ้สัตว์
โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้
เจ๋
ผมยิง
ลูก
วเหี้ย
ผมยิงมันไม่โดนพี่ไกลอยู่ฝั่งตรงข้าม <laughs> ทำอะไรพี่วะเนี่ย
กูกูปรับทีละนัดไอ้เหี้ยแป๊กแป๊กแป๊ก
ยิงไง
โอ้โหไปอยู่ข้างหลังละ ผมนึกวิ่งพี่วิ่งมาฝั่งนี้แล้วเว้ย
กูยิงช่วยมึงไง
Marked a location.
ผมนึกว่าพี่วิ่งมานี้แล้วเว้ย วิ่งกลับหลังเฉย
ยากยาก
โดนอยู่หลังโดนดีอ่ะ
ก็ว่าทำไมพี่ไก่ช่วยยิงอ๋อวิ่งกลับหลังไปแล้ว
อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ
ห่วงไกลเกิน